พูดถึงเมเจอร์นิดหนึ่งครับกับ Bucket pop corn transformer ครับในภาคล่าสุดคือจักรกลเนี่ยนะภาคนี้ก็เราจะเห็นได้ว่ามีของ basket ป๊อปคอร์นหรือว่าแก้วน้ำออกมาหลากหลายแล้วมาชนกันมากเลย ทั้งเมเจอร์แล้วก็ทาง เอส เอฟ ในคลิปที่แล้วเนี่ยเรารีวิวที่เป็นตัวเนี้ยฮะของตัว Optimus Prime เนี่ยของทาง เอส เอฟ ซึ่งเชยๆชอบมาก แต่วันนี้ไปลงหนังมาครับ ไปดูอีกทีหนึ่งไปที่เมเจอร์รัชโยธินปรากฏว่าเซอร์ไพรส์ครับ อันนี้ไม่ได้อวยเลยนะเซอร์ไพรส์จริง ปรากฏว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษครับของข้าวโพด ถุงเนี่ยที่เป็น packaging เนี่ยสวยๆของเขาเนี่ยข้าวโพดถุงปกติถ้าเกิดเราจะซื้อข้าวโพด packaging เนี่ยเราซื้อพร้อมกับตัวบาสเกตถังหรือว่าจะเป็นแก้วน้ำเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จก็มีสามร้อย up ขึ้นไปหรือสี่ร้อยด้วยซ้ำนะหรือแม้กระทั่งตอนนี้ไป หกเจ็ดร้อยด้วยซ้ำ โปรโมชั่นวันนี้ครับราคาถุงละสามสิบเก้าบาท สามสิบเก้าบาทจริงซื้อกี่ถุงก็ได้สามสิบเก้าบาทแต่มีข้อแม้จะต้องรอหนึ่งชั่วโมงการรอหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็ไปดูหนังก็ได้ดูหนังเสร็จเรียบร้อยแล้วเราออกมาเขาจะมีใส่เป็นถุงรอไว้เลย ซื้อได้กี่ถุงก็ได้ครับโปรโมชั่นตอนนี้ครับที่เมเจอร์รัชโยธินครับผมไม่เชยก็เซอร์ไพรส์ครับโอ้โหตกใจมากเลยบาสเกตป๊อปคอร์นหรือแม้กระทั่งแก้วน้ำเยอะมากโดยเฉพาะล่าสุดคืออินเดียนาโจนครับเป็นหมวกเหมือนหมวกลูกเสือก็คือหมวกอินเดียนาโจนนั่นแหละแต่ขณะเดียวกันเชยเองก็เอ๊ะมันเล็กไปหรือเปล่าก็ปะสายตานะครับกับ Transformer ของเมเจอร์ที่ไม่ใช่ตัวบาสเกตป๊อปคอร์นสี่ร้อยห้าสิบที่เป็นฐานหรือแม้กระทั่งตัวแก้วน้ำที่อยู่สามร้อยห้าสิบเชยๆไปเจอกับถังป๊อปคอร์นครับสวยงามทีเดียวและนี่คือถังป๊อปคอร์นถังนั้นเองครับในราคาสามร้อยยี่สิบบาทนะครับรวมป๊อปคอร์นแต่ไม่รวมน้ำ ออโตบอท ปึ้งนี่ครับ สวยไหมฮะ ให้ดูใกล้ๆเลย นี่ฮะ โลโก้นี้เป็นสัญลักษณ์ของ Autobot หรือกลุ่มของ จักรกลสังหารที่เป็นจักรกลกลุ่มดีนะโลโก้นี้ติดตามรถนะครับติดตามโลโก้ต่างๆเยอะมากเขียวสลับดำครับที่เรียกว่าเป็นพลาสติกตันนะฮะขณะเดียวกันสวยตรงไหนก็คือสามารถเปิดได้ครับ เชยเปิดให้ดูนี่นะเปิดปึ้งออกมา ออกมาเป็นแบบนี้ครับเวลาเรากินป๊อปคอร์นเราก็วางแล้วก็เปิดกินได้เลยเมื่อเราจะทานเราก็เปิด ฝาขึ้นมา นี่ Optimus Prime Autobot เป็นแบบนี้นะครับ และก็ข้างในก็เป็นป๊อปคอร์นนะฮะแล้วแต่รสที่เราจะเลือกครับ มีได้ทั้งหมด สามรสด้วยกันในราคา สามร้อยยี่สิบ บาทครับ คุ้มทีเดียวไปดูหนังด้วยนะครับ แต่ปัญหาของคนดูหนังสมัยนี้นะ เมื่อถือถังป๊อปคอร์นใหญ่ขนาดนี้ไปวางตรงไหนดีล่ะนะฮะก็ต้องบนตัก หรือไม่ก็ต้องวางตรงกลางที่มันเป็นจุดวางแก้วน้ำเกะกะพอสมควรนะ แต่แนะนำครับซื้อเสร็จกินเสร็จเอากลับบ้านนะฮะ เราเอาไปใส่ถังขยะที่บ้านได้นะถ้าเกิดว่าเรามีดีไซน์ชอบเป็น black and white หรือว่าเป็น writing ต่างๆ ก็สามารถเอาถังนี้เข้าไปเล่นกับสีที่เป็น black light ได้ด้วยครับ สวยที่เดียวครับ เขียวดำสลับดำนะ เป็นถังขยะก็ได้นะครับ หรือจะใส่ของเล็กๆน้อยๆก็ได้ อีกตัวหนึ่งครับที่เชยๆต้องจัดไปจริงๆครับ ครั้งนี้เราไม่ซื้อถังบาสเกตป๊อปคอร์นแต่เรามองเห็นว่าเมเจอร์มีอะไรที่โดดเด่นมากกว่านั้นก็คือ ผ้าห่มผ้าคลุมดีกว่านะครับ จะเรียกผ้าห่มก็อาจจะใหญ่เกินไป เป็นผ้าคลุม sizing ตามภาพประกอบเลยนะฮะ จะเห็นได้ว่าเมื่อเชยๆถือแล้วนี่ผ้ามันใหญ่มากนะฮะคลุมคนที่สูงได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าได้เต็มตัวเลย คุณจะสามารถห่มนอนก็ได้ ปูบนโต๊ะก็ได้ หรือจะวางบนที่นอนก็ได้ สวยงามมากครับ ผ้าผืนนี้ครับ จะเห็นได้ว่าที่ชอบมากๆก็คือลักษณะของเขาเนี่ยเป็นสีเขียวสลับดำแล้วก็มีการเล่นลวดลาย แล้วก็มีมิติที่เกิดขึ้นด้านใน ข้างในจะเขียนเป็น Transformer เลยฮะเชยๆยังไม่ได้แกะนะครับ ขอแกะสดๆตรงนี้เลยนะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ตอนแรกก็แอบแพงนะฮะ แต่ว่าเอ๊ะสินค้าแบบนี้นะมันไม่มีบ่อยๆแน่ๆ ดังนั้นเลยต้องจัดมาเลยครับ ผืนเดียวเปล่าๆนะ ไม่รวมน้ำไม่รวมอะไรทั้งสิ้น ดึงออกมาแล้วครับ นี่ จะสังเกตนะครับ จะมีลวดลายมีคลิปสีทองด้วยนะนะครับ เป็นลายของพวกรากไม้ และก็ตัวโลโก้ของ Optimus Prime หรือว่า Autobot นั่นเองครับ นี่ครับเต็มผืนเลยนะครับนะครับ เป็นการรวมสกรีนทั้งหมดสวยงามเลยเนี่ยสวยมากเลยนะฮะนี่คือครึ่งเดียวนะ ถ้าเกิดเต็มผืนก็จะโอ้โหจะมันน่าจะเยอะมากเลยอ่ะไหนๆหนานะกางให้ดูเลยกันหนึ่งสองสามกางเต็มผืนครับ นี่ฮะสุดแขนเลย สวยงามมากครับ วันนี้เชยๆต้องขอขอบคุณนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะฮะ partner ที่น่ารักมากมากครับเรามาตลอดด้วยคือ partner ของบริษัทนะครับ ต้องเรียกว่าโลโก้ขนมขบเคี้ยวในตำนานโอเดนย่าครับ และช่วงที่ผ่านมาครับ ใครที่สะสมในส่วนของ Big Card นะครับ สามารถที่หา rare super rare นะครับ รวมทั้งในเรื่องของ normal ต่างๆ อยู่ในนี้ได้หมดเลยครับ และเมื่อเราเปิดซองขึ้นมาซองประมาณนะครับเนี่ยเปิดซองขึ้นมาปึ้งออกมา เราก็จะพบกับรูปของมังกรนะฮะและก็เปิดมาลุ้นนะครับ ว่าจะเป็น big card ที่เป็น rare super rare หรือเปล่าซื้อได้นะครับ ตามสถานที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นหรือสะดวกซื้อต่างๆ ซื้อได้หมดครับ จากโอเดนย่าครับ
ช่วงท้ายฝากด้วยครับกับ Kamen Rider วี หนึ่ง กับนิทรรศการไอ้มดแดงที่ศูนย์ค้า Fortune Town ครับ ไปชมกันได้ครับกับ Power Up Channel
พบกับพวกเรา